Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, to let go.
ตอนนี้เด็กๆเรียนพิเศษอยู่นะคะ คุณครูมาสอน และนี่ค่ะ คุณครูเอาของมาฝากจากฮาวาย แสดงว่าไปเที่ยวฮาวายมาเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วคุณครูไม่ได้มานะคะ ลาพัก ฮาวายก็เป็นขนมสับปะรดเหรอคะเนี่ย อุ๊ย นึกว่าจะเป็นแบบขนมไต้หวัน แต่เป็นสีชมพูค่ะ คือคนญี่ปุ่นเขาก็ยังคงชอบไปฮาวายกันนะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกกับป๊าป๋าแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จักรยานของคุณครูค่ะ เหลือเลโอยังเรียนไม่เสร็จนะคะ นี่นะเรียนเสร็จแล้ว ผมสวยอ่ะ
Honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on.
อันนี้ป๊าป๋าเขามาซื้อของที่donkiนะคะ นี่นะว่านี่นะไม่ค่อยได้มาdonkiเลย เมื่อวานน่าจะเป็นข้าวหน้าปลาไหลนะคะ เนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้ถูกเนาะ มันก็ 1,900 เยนได้อะ หนูหาสิลูก หนูจะกินอะไรไหม หยิบมาลูก ฮะ ถ้าเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของdonkiเองนะ donkiผลิตเอง ก็จะราคาถูก น้องหมาเอานี้ดีกว่า ถึงแม้ว่าเราจะมาdonkiแต่ว่าก็จะไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่ามากับป๊าป๊าถ่ายรูปไปลงในกลุ่มอะไรมันต้องใช้เวลา ต้องแบบดูถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาซื้อของอย่างนี้ก็จะไม่ได้ถ่าย ต้องมาแบบมาเพื่อถ่ายโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย น้ำอะไรนะคะเนี่ย น้ำชาเขียวพีช มันเข้ากันเหรอ นี่กล่องน่ารักลูก หนูดูลูก ตลกดี อันนี้มันน่ารักก็จริงแต่มันเป็นแอลกอฮอล์ลูก แบบว่าน่ารักอ่ะ เด็กไม่รู้ซื้อไปกินนะเนี่ย อันเนี้ยค่ะดูน่ารักมากเลย รสบลูเบอร์รี่ด้วย โอ้โห
มันไม่ใช่อย่าง มันดี
เดี๋ยวนี้donkiก็คือแบบเป็นซูเปอร์อะค่ะ ตามสาขาต่างจังหวัดก็คือเป็นซูเปอร์ที่หนึ่งไปแล้วอะ คนส่วนใหญ่ก็มาซูเปอร์กัน ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเป็นแบบมาซื้อของเล่นของอะไรอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ ของอิกะเกม อิกะเกม ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกอิกะเกมนะ ร้านขายของมือสองเปิดใหม่นะคะ เห็นเกมอันนี้แล้วแบบคิดถึงสมัยก่อนเนาะ ทุกคนต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ย ของแบบเรโทรมาก แล้วก็ป๊าป่าซื้อยากิโทริค่ะ ไก่ย่าง
Just a dream, just all in my head. Floating rivers upstream, the things that you said.
เดี๋ยวขอแวะเซเว่นก่อนนะคะ ซื้อของให้ลูกค้า เปลี่ยนสาขาบ้าง สาขานั้นเราหยิบไปเยอะแล้ว ของก็ไม่มีแล้ว ซื้อได้ทีละไม่เยอะมากนะ เขามีประมาณนี้ เมื่อกี้ค่ะเหมือนมีสายโทรศัพท์มาจาก call center ญี่ปุ่น ต้องเป็นแก๊ง call center แน่ๆเลย เพราะว่าอยู่ดีโทรมาบอกว่าโทรมาจากสถานีตำรวจที่เกียวโต ก็เริ่มเอ๊ะแล้ว ทำไมต้องเกียวโต แล้วก็บอกว่าคุณน่ะมีเกี่ยวข้องกับมีเรื่องเรื่องหนึ่งคือบัตรกดเงิน ATM ที่มีชื่อคุณ อยู่ที่สถานีเกียวโตนะ เพราะว่าเหมือนมีคนเอาไปทำผิด ก็เริ่มงงแล้ว บัตรธนาคารอะไร ทำไมบัตร ATM เราจะไปอยู่กับคนอื่น กระเป๋าก็ไม่ถูกขโมย ก็เลยถามเขาว่าบัตรธนาคารอะไรอะคะ เขาก็บอกธนาคารเพเพ ก็เลยเอ้า ไม่นะคะ ไม่เคยใช้ ไม่เคยมีบัตรด้วย ทำไมบัตรจะไปอยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็บอกว่าคุณอยู่ จังหวัดไอจิ อินาซาวะใช่ไหม ยิ่งไปกันใหญ่เลยบอกไม่ได้อยู่อินาซาวะ ไปเอาที่อยู่อะไรยังไงกับเบอร์โทร ชื่อเรามาจากไหน ก็เลยรู้แล้วว่าไม่ใช่ตำรวจจริงแน่ๆเราก็ใช้เบอร์มือถือโทรมาด้วยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นเขาขอวางก่อนนะเขารู้แหละว่าคงหลอกเราไม่เพราะว่าเราไม่มีทั้งบัตรไม่มีทั้งที่อยู่ไม่มีทั้งอะไรเลย ก็เลยวางไปแล้วเสียงเป็นคนแก่ๆพูดไม่ชัดอะไรก็ไม่รู้แบบ เฮ้ยที่ญี่ปุ่นมี call center อย่างงี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีเพราะว่ามันมีข่าวมีอะไรอยู่ก็มีคนโดนหลอกพวก call center แต่มันก็จะมาในหลายๆรูปแบบค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบมาว่าเป็น โรงพักตำรวจสถานีตำรวจทำให้เราตกใจนั่นนะคะ แต่โชคดีที่เราไม่เชื่อเพราะว่าเราไม่มีบัตรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพานี่นะกับเพื่อนไปอีออนนะไปหาซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนอีกคนนึงเดี๋ยวนะจะไปงานวันเกิดเขา แวบซื้อของเซเว่นอีกหน่อยอ่ะอันนี้สาขาแถวบ้าน โอเคเรียบร้อยค่ะเอาเท่านี้ก่อนอันนี้ก็แบบเวลาผ่านตรงไหนก็ซื้อไปเรื่อยๆนะคะก็จะครบเองแต่ก็มีสั่งมาเรื่อยๆค่ะ เนี่ยมาอีออนค่ะให้เด็กๆไปซื้อของ มาเลือกซื้อให้ที่ร้านประจำของนินะนะคะ ดูซิเขาจะเลือกอะไร ในงบ 2,000 เยน เพื่อนลีนะเขาชอบตัวนี้อ่ะก็เลยว่าจะหาตัวนี้กัน แต่อันนี้คือ 2,200 เยนนะเนี่ยตัวเล็กๆแค่เนี้ย อุ๊ยเซตนี้คุ้มอยู่นะคะเนี่ย 1,100 เยน อันนี้เซตใหญ่อ่ะ 2,200 เยนก็ถูกอยู่ดี อันนี้คืออะไรเนี่ยกล้องฟิล์มเอาไว้ทำอะไรอะ มากันอีกร้านหนึ่งนะคะร้านเมื่อกี้บอกยังไม่มีที่ถูกใจ เพื่อนเขาชอบสนุปปี้ด้วยนะคะก็เลยมาดูสนุปปี้ ดูเหมือนว่าพวกกิฟจะเลิกฮิตกันแล้วใช่ไหมคะเนี่ย มีขายแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ก่อนหายากยาก เนี่ยตัวนี้แต่ก่อนลูกค้าหากันไม่มีเดี๋ยวนี้อ่ะ550 เยน ขายเต็มเลย
Rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest. Tell me, You know that you would be leaving me just like the
แล้วก็แวะ Family Mart นะคะมันเป็นทางผ่านซื้อของให้ลูกค้ากันต่อ มีเท่านี้ก่อนค่ะแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ แล้วค่อยซื้อใหม่วันพรุ่งนี้ แล้วหนูใส่รองเท้าในบ้านทำไมอะลูก แล้วก็กลับบ้านมาพาเลโอกับริคุไปซูชิโร่ค่ะ เหมือนมันมีแคมเปญมากุโระสักอย่างหนึ่งริคุเขาอยากไปกินลูก นี่เลโอบอกเขาตัดผมเองเลยนะเนี่ย ก็ได้ทรงที่โอเคนะหมาว่า
なんかあの人みたい。言ってましたよ。
ไปลูก4 โมงนะคะ คนยังไม่เยอะต้องรีบมาถ้าหลัง5 โมงเป็นต้นไปทุกร้านคนจะเยอะค่ะ
まあさ、
คืออ๋อมันเป็นเซตแบบว่ามากุโระเยอะเลยอะเนาะ มันคือยังไงลูกมันมีหลายแบบนะ
うん。
เนี่ยอันเนี้ยค่ะ ปกติเราไม่ค่อยมากินซูชิโร่เท่าไหร่เนาะ นอกจากเนี่ยเขาจะมีอะไรแบบเนี้ยค่อยมา อร่อยไหม
めっちゃ痛い。痛い。
อะไรอีกใส่วาซาบิเยอะไป
口内炎、こうちゃん、口内炎。
อ๋อเป็นบาดเป็นแผลเหรอ
醤油で塞ぎたい。
อ๋อเลยสั่งเป็นเซตมาเหมือนมาม่าเลย
あ、上がインド。インドだよ。飽きないよ。インドなんだ。高いから。あ、違うさ、これ寿司ね。
แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงข้าวแดงนะคะเนี่ยตัวข้าวจะเป็นมีสีแดงๆนี่อันนี้ค่ะคือเป็นแบบให้เรากินเปรียบเทียบนะคะแต่ละอันแบบอะไรยังไง อันนี้ก็1,200 เยนนะคะ
前さ、昔の絵の時さ、
และก็อันนี้เป็นเซตของอุนางินะคะ มีเป็นแบบอุนางิเสียบไม้แล้วก็ อะไรไม่รู้ <laughs> ปกติที่คุณจะชอบกินมากุโระสีแดงธรรมดาไม่ได้ชอบแบบ จูโทโร่หรือโอโทโร่อะ แล้วทำไมวันนี้หนูสั่งแบบเนี้ย แต่วันนี้อยากจะขอลองชิมดู
普通にね、あれだよ。だってこれさ、味。
รู้สึกกินไม่ค่อยได้มัน มีความคาวอ่ะ อันนี้กินไม่ได้เลยอ่ะกินได้คำเดียว กลับมากินเนื้อเหมือนเดิมดีกว่ากินอุนางิไม่ได้เท่าไหร่ อ่ะกินอิ่มกันแล้วนะทีนี้ก็กินของหวานไอติม ก็ไอติมวานิลาธรรมดา
うん、してます。
ดูเหมือนจานไม่เยอะนะเพราะว่าสั่งเป็นแบบจานยาวมากี่จานเนี่ย4 จานนะ
後ろはね、これよりもね、多くてあれだ。
หรอมันเยอะกว่าเหรอจานหนึ่งก็มี6คำอะลูก
違うよ。話すね。これよりも多いのに安いよ。
โอ้ฮามาจิถูกกว่าเนาะเนี่ยทำไมตั้ง 9,280 เยนเลยอะแค่นี้เองอะ เอ๊ะทำไมแพง
俺のせいだよ。ママが変なの。
จริงเหรอมันแค่1,200เองนะ
これだけでさ、
<laughs> เหรอเออใช่ใช่ใช่1,200สี่จานก็5,000แล้วเนาะเออ
4000 円ぐらい。
เอ๊ะ ไม่อร่อยไม่กิน <laughs> เซเว่นอีกที่หนึ่งแล้วกันไหนๆมันก็เป็นทางผ่าน <laughs> ทำอะไร
違う、なんか。
กลับมาบ้านก็ได้เวลาหมานะคะกินข้าววิ่งเล่น แล้วก็ระหว่างที่เรายืนรอหมาก็ทำงานไปด้วยได้ค่ะ ตอบข้อความไปอ่ะ เดี๋ยวนั่งแพ็คของก่อนนะคะ แต่ละคนก็แต่ละเจ้าต่างๆกันไปค่ะแล้วก็เดี๋ยวส่งทางเรือเลยประมาณพรุ่งนี้มะรืนนะคะ ก็อย่างที่ว่าขอให้งานยุ่งดีกว่านะคะงานยุ่งแปลว่ามีงานทำ <laughs>
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้อาฮิรุ เพ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ じゃあね。
They say time is a healer, just you wait and see.